ราคาลิงก์สั่งซื้อรายละเอียดสเปคอ่านใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมจะเขียนเป็นตัวเลขให้ไว้ตรงนั้นเลย มีโค้ดส่วนลดมีลิงก์มีอะไรทุกสิ่งอย่างด้วยนะ ตัวนี้ผมสั่งซื้อในเดือนพฤศจิกายนปี 2023 และขนาดที่รีวิวนี้นะครับ ก็ อยู่ในช่วงโปรนะ มันจะสิ้นสุดวันที่ 30 นะครับ ผมถ่ายรีวิวอันเนี้ย วันที่ 24 นะครับ ก็เหลือเวลาอีก 5-6 วันเลย ยังไงก็ลองไปดูกันได้นะครับ อ่านใต้คลิปได้เลย เป็นไฟฉายนะครับ EDC ชื่อยี่ห้อคือ Olight นะครับ Diffuse นะครับ D I F F U S E Diffuse กระจายแบบ อะไรแบบนวลนัวอะไรประมาณนี้นะครับ diffuse diffuser ตัวกระจายอะไรเงี้ย diffuse นะครับ a compact flashlight with five lighting modes นะครับ ไฟฉายขนาดเล็กที่มีระดับแสงหรือว่าระดับโหมดให้ใช้ 5 ระดับนะครับ มีด้วยกันหลายสีนะที่ออกมาแต่ผมสั่งมาเป็นสีแดงนะครับ คิดว่าหลายๆคนน่าจะอยากดูเจ้าตัวนี้กันนะครับผม diffuse R ก็คือ red นะครับ สีแดง ช่วงนี้นะครับ Promotion Olight เนี่ยเขาก็จะมีเป็น Event Black Friday นะครับ ผมให้ข้อมูลไว้ใต้คลิปแล้วถ้าพี่ๆยังทันซื้อกันอยู่เนี่ย พี่ๆเข้าไปอ่านรายละเอียดนะ ผมจะให้ไว้แล้วก็พี่ๆสามารถทำตามกติกาและคำแนะนำที่ผมให้ไว้ได้เลยนะครับ มันจะมีแจกจะมีของแถมจะมีอะไรเยอะแยะมากมายเลย ยังไงก็ไม่อยากให้พลาดนะครับ ช่วงนี้ไปนะ เพราะว่าราคามันก็ลดลงเยอะมากนะครับ ตัวไฟฉายจะมาในถาดกระดาษนะครับ Olight เหมือนจะไม่ค่อยใช้พลาสติกมากนักแล้วนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมประมาณหนึ่ง ในแพ็กเกจจะให้อะไรมาอีกบ้างนะครับ จะมี readme file เป็นคำแนะนำในการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ถอดฝาออกเอาแผ่นรองออกนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่เป็นสีแดงตอนชาร์จอยู่เต็มแล้วเขียวนะครับ มีคู่มือแนะนำการใช้งานอย่างละเอียด สเปคก็อยู่ตรงนี้ สายคล้องมือนะครับ แล้วก็สาย USB นะครับ ตัวนี้จะเป็น USB Type A ไป C นะครับ เนี่ยก็คือใครมีที่ชาร์จโทรศัพท์ Android หรือว่า iPhone Series 15 i15 เป็นต้นไปเนี่ย ก็ใช้สาย Type C ชาร์จได้เลยนะครับ ส่วนไหนที่ผมพูดเร็วไปไม่ทันสงสัยนะครับ กดดูย้อนซ้ำอีกทีได้ หรือไม่ก็ ถามในคอมเมนต์กันได้นะครับ เมื่อรีวิวมันออกแล้วนะครับ ตัวไฟฉายก็ จะเป็นไฟฉายขนาดแบบ พกพาขนาดเล็กนะครับ ซึ่งถ้าลองวัดคร่าวๆให้ดูความยาวหัวท้ายอยู่ที่ 3.5 นิ้วหรือ9เซนติเมตรไม่ถึง 9 เซนซะด้วยซ้ำนะ 8 เซนกว่านะครับ 3.4 3.5 นิ้วโดยประมาณนะครับ แล้วก็น้ำหนักของเจ้าตัวนี้ถ้าลองชั่งน้ำหนักให้ดูพร้อมแบตเตอรี่ภายในเลย ผมไม่เอาแผ่นรองออกด้วยนะ ชั่งทั้งตัวเลยนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 57 กรัมเท่านั้นนะครับ รวมแบตเตอรี่ หัวใจหลักของการออกแบบไฟฉายรุ่นนี้นะครับ ก็คือเป็นไฟฉายที่ใช้งานสะดวกด้วยขนาดที่ไม่ได้ใหญ่เกิน แต่ก็ไม่ได้เล็กเกินนะครับ แสงที่พอสมควรนะ เพราะว่าความสว่างแสงเจ้าตัวนี้สูงสุดน่าจะ 700 หรือ 750 ลูเมนเลยแหละ ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับ เมื่อเทียบกันกับไฟฉายไซส์ใกล้เคียงกันที่เป็นรุ่นอื่นของค่ายเขาเอง แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นด้วยก็อาจจะมีลดหลั่นกันบ้าง บางตัวก็อาจจะแรงมาก บางตัวก็อาจจะเบากว่านี้นะครับ โครงสร้าง body ทำด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับ แล้วก็จะมีการทำ anodize เป็นสีต่างๆ สีดำสีอะไรอย่างเงี้ย เราคิดว่าอนาคตน่าจะมีสีสวยๆ ออกมาอีกเยอะเลย ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งใน สีพิเศษที่ออกมาช่วง พฤศจิกายนปี 2023 นี้นะครับ ชื่อรุ่นก็คือ Diffuse นะครับ D I F F U S E Diffuse Olight Diffuse นะครับ แปลว่ากระจาย แปลว่าแบบ แพร่ออกไปอะไรประมาณนี้นะครับผม โครงสร้างเป็นลักษณะแท่งหกเหลี่ยมห้าเหลี่ยมนะครับ แก้ไขห้าเหลี่ยมก็ทำให้ตัวไฟฉายเนี่ยมันลดการกลิ้งได้เวลาวาง ฐานสามารถวาง stand ได้นะครับ สะดวกเพราะว่าฐานจะเป็นฐานแบน มีรูสำหรับติดตั้งทรีเดียมหรือว่าแท่งเรืองแสงนะหยอดลงไปนะครับ แล้วเอากาว UV หรือว่า epoxy หยอดเข้าไป มันก็จะเรืองแสงขึ้นมา แต่เขาไม่ได้ติดมาให้นะครับ เราต้องไปติดตั้งเอง ส่วนฝาท้ายจะมีรูร้อย lanyard นะครับตรงนี้นะครับ เป็นรูเล็กๆ 1 รูทะลุ 2 ฝั่ง เวลาจะใช้งานก็เพียงแต่ใช้นิ้วนะครับ จับตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนตัวฝาท้ายออกแบบนี้ เราจะเห็นว่าส่วนท้ายจะมีสปริงโหลด แล้วก็O-ring ป้องกันน้ำกับเกลียวด้วย แบตเตอรี่ที่แถมให้มาในตัวนี้นะครับ เป็นแบตเตอรี่ขนาดเท่ากับประมาณ double A นะครับ เป็น ORBC-145C09 ความจุ 920 มิลลิแอมป์ชั่วโมง 3.6 โวลต์นะครับ อัตราสิ้นเปลือง 3.312 วัตต์อาว หัวนูนมีวงจร เสียบชาร์จ direct ที่หัวแบตได้เลย ไม่ต้องเข้าแท่นนะครับ ก็สะดวกดีสำหรับใครที่มีที่ชาร์จมือถือหรือ power bank อยู่แล้วก็ยัดเข้าไปตรงนี้เลย มันจะมีไฟสีแดงขึ้นนะครับ พอเต็มแล้วมันก็เขียวก็ดึงออกได้เลยนะครับ ความจุ 920 มิลลิแอมป์ตามนี้ด้านในก็จะมีสปริงและเป็นท่อแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูแสงกันแล้วกลับมาดู UI วิธีใช้งานกันว่าเจ้าตัวนี้ใช้งานยากไหมแสงเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับผม
Olight Diffuse นะครับ เปิดในห้องมืดๆสนิทเลยนะ พี่ๆก็คงจะเห็นนะ ก่อนผมเปิดไฟมันมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ผมจะลองเปิดระดับแสงเบาที่สุดเลยนี่นะครับ ก็เบากว่าไฟแฟลชไฟฉายเล็กน้อยนะครับผม เพิ่มระดับความสว่างขึ้นเล็กน้อย เพิ่มขึ้นอีก แล้วก็เพิ่มขึ้นอีก แล้วก็สุด นะครับ ก็เป็นแสงที่กว้างสมชื่อเลย diffuse ก็คือเป็นกระจายนะครับ ใช้งานประมาณ 5 เมตร 10 เมตรเนี่ยสบายๆแล้ว ระดับ low mid แล้วก็ high แล้วก็ strobe 1 2 3 ใช้เป็นไฟเตือนได้นะ คุณผู้หญิงเนี่ยถ้าพกเนี่ยก็อยู่ในมือมีไฟบอกด้วยว่าแบตเตอรี่เหลือมากเหลือน้อย ชาร์จสะดวกด้วยนะครับ ใช้สาย USB Type C เสียบเข้าไปที่หัวแบตได้เลย หรือใช้แบต alkaline ก็ได้ ถ้าต้องการที่จะแบบใช้แบบด่วนๆ Nickel Metal Hydride 1.2 1.5 3.6 ใช้ได้หมดเลยนะครับ ใช้ได้กว้างมาก แล้วก็แสง 700 ลูเมนส์เนี่ยก็สว่างพอที่จะใช้งานในที่จอดรถ โรงรถ รวมถึงใช้งานในบ้านนะครับ นี่เอาไปเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ไปดูรีวิวกันต่อเลยจ้า
แสงเป็นไฟฉายที่แสงกระจายสมดุลดีนะครับ ตัว LED อยู่ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็น LED ขนาดเล็ก ซึ่งความสว่างของแสงเมื่อใช้ไฟฉายจากแบตเตอรี่นะครับของเขาที่ให้มาเนี่ยมีมากเลยนะครับ สูงถึง 700 ลูเมนส์เลยใช้ได้ 1 นาทีแล้วจะ drop ความสว่างลง ลากไปอีกนะครับ ได้อีก 70 นาทีเลยนะครับ จาก 700 ก็ลดลงเหลือประมาณ 300 กว่านะครับ ถ้ารวมแบตเตอรี่เต็มแล้วเปิดตั้งแต่แรกเลยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 71 นาทีนะครับ 700 ลูเมนส์นาทีหนึ่งแล้ว drop ลงเหลือครึ่งหนึ่งของ 700 ประมาณ 300 350 ประมาณนั้นนะครับเราลากไป 70 นาที โหมด High 350 ลูเมนส์ได้ 10 นาทีเลย แล้วก็ Medium 50 ลูเมนส์ได้ 7 ชั่วโมง Low 10 ลูเมนส์นะครับที่ 25 ชั่วโมง แล้วก็ Moonlight ที่ 180 ชั่วโมงที่ 1 ลูเมนส์นะครับ สำหรับวิธีใช้งานนะครับ ใส่แบตเข้าไปแล้ว กดสวิตช์คลิก 1 ครั้งนะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมาที่ระดับต่างๆ โดยระดับต่ำที่สุดนะครับ1ลูเมนนี้กดได้ด้วยการใช้สวิตช์ข้างตรงนี้นะครับ กดค้างสักครู่หนึ่งจนไฟติดขึ้นมา แสงจะมีความสว่างที่เบาที่สุดนะครับ1ลูเมนส์ถ้าผมลองดับไฟให้พี่ๆดู พี่ๆจะเห็นว่าแสงเขาก็จะเบามากนะครับ แต่ว่าก็สว่างพอที่จะใช้งานได้ในระยะประมาณ 2-3 feet นะครับ ระยะ 1 feet ประมาณนี้ 2 feet 3 feet ก็ห่างไปประมาณเกือบเมตรนึงอ่ะก็ยังเห็นนะครับ เป็นไฟที่ใช้งานแบบ เราไม่ต้องการจะใช้แสงจ้ามากนะครับ ในรถบางทีหาของในกระเป๋าอย่างเงี้ย หรือว่าในโรงหนังทำของหล่นที่ข้างเก้าอี้ส่องเลขที่นั่งอะไรแบบนี้ก็ถือว่ายังใช้งานได้นะครับ ส่วนการปรับความสว่างก็คือกดสวิตช์ค้างจนระดับแสงขึ้นจนถึงระดับสูงสุดนะครับ ซึ่งระดับแสงปกติจะมีแสงให้เลือกใช้งาน 3 ระดับด้วยกันคือระดับ low นะครับ medium แล้วก็ high นะครับ แล้ววนกลับมา low อีก เราปิดไปโหมดอะไรเราคลิกปิดคลิกเปิดนะครับ ก็จะจำอยู่โหมดนั้น ไฟมีปุ่มสวิตช์เนี่ยจะมีการบอกสถานะแบตนะครับว่าตอนนี้แสงสว่างใช้งานแล้วก็ระดับพลังงานมันมีมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้เป็นสีส้มก็ระดับพลังงานก็มีต่ำกว่า ประมาณ 50% ลงมานะ 50-30% จะหมดแล้วนะ ถ้าแดงก็ต่ำกว่า 10% อะไรแบบนี้ เขียวก็มี 60% ขึ้นไป การใช้งานแค่กดค้างนะครับ ต่ำกลางสูง ต่ำกลางสูง วนไปเรื่อยๆ แค่นี้เลย ปิดโหมดไหนเปิดมาก็อยู่โหมดนั้นนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ปิดเนี่ยจะมีไฟบอกสถานะแบตบอกด้วยนะครับ เมื่อใช้ระดับความสว่างไม่สูงนัก ส่วนระดับต่ำสุดก็คือกดค้างแต่ต้นนะครับ เรียกขึ้นมาถ้าข้ามไปก็คือข้ามไปเลยนะครับ มันจะไม่มีระดับต่ำสุดให้ใช้แล้ว ต้องเรียกใหม่ทุกครั้งเลย วิธี กดข้ามไปเทอร์โบได้ไหม ก็เวลาเราเปิดเบาๆ อยากข้ามเทอร์โบก็ double tap นะครับ tap tap มันก็จะขึ้นไปสูงสุด ซึ่งจริงๆ มันไม่ได้เป็นเทอร์โบหรอก มันจะเป็นโหมดแบบ 700 นะครับ มันจะมีต่ำกลางสูง ถ้า double click คือจากต่ำสุดไปสูงสุดเลย แล้ว double click อีกทีนึงก็จะกลับมาก่อนหน้านี้ที่ใช้งานไม่ว่าจะเป็นโหมดเบาโหมดกลางหรืออะไรก็ตาม ส่วน 3 tap หรือ 3 คลิกที่สวิตช์นะครับ 1 2 3 ก็จะเป็น strobe เลยนะครับ แล้วก็โหมด strobe นี้สามารถกดได้ตอนที่ไฟปิดด้วยหรือเปล่า 1 2 3 เดี๋ยวนะครับ เอาใหม่นะ 1 2 3 ได้ด้วยนะครับ แล้วก็โหมดแรงสุดก็ 1 2 จากปิดได้นะครับ เริ่มกดตอนที่ไฟปิดอยู่ 2 ทีก็คือแรงสุด 3 ทีคือ strobe กดได้ทั้งตอนที่ไฟเปิดอยู่หรือปิดอยู่ก็ตามลัดเข้าไปได้เลย แต่โหมด Ultra Low หรือว่า Moonlight Firefly เนี่ยกดค้างตั้งแต่ตอนที่ไฟปิดจะติดขึ้นมาก่อน วิธี Lock Out นะครับก็คือกดสวิตช์ค้างตั้งแต่ต้นตอนที่ไฟปิดจนมันติดขึ้นมาแล้วค้างต่อไป ไฟจะดับลงนะแล้วทุกครั้งที่เราสัมผัสสวิตช์จะมีไฟสีแดงขึ้นที่สวิตช์แบบนี้ ให้เราทราบว่าตอนนี้ไฟฉายอยู่โหมด Lock Out นะครับ จะใช้งานต้องกดสวิตช์ค้างสักครู่จนไฟติดขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้เลย ไฟฉายตัวนี้ กันกระแทกนะครับที่ประมาณ 1.5 เมตร แล้วก็กันน้ำที่ IPX8 ตากฝนเอาไปล้างน้ำได้เลย ค่าแคนเดล่าอยู่ที่ 1,700 แคนเดล่าแสงไกลสุดเทียบเปิดถ้าเปิดแรงสุดที่ 700 นะครับ อยู่ที่ 80 เมตรนะครับ แล้วก็น้ำหนักแค่ 57.5 กรัม หรือ 2.03 ออนซ์เท่านั้นนะครับ รองรับแบตเตอรี่อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมแนะนำให้ใส่สายคล้องไว้นะครับ จะดีกว่าจะเปิดง่าย บางคนอยากรู้ว่าถ้าใช้แบตเตอรี่ alkaline ได้ไหม แรงดันน้อยกว่านะ 1.5 โวลต์ นะครับ ก็น่าจะใช้ได้แต่ว่าแสงน่าจะไปแรงไม่สุดเนาะ เปิดติดเหมือนกันนะครับ 1 2 3 ระดับแสงเนี่ยก็จะมีให้เลือกใช้งาน 3-4 ระดับเหมือนกัน นะครับ ใช้งานได้หมดเลย 1 2 3 เดี๋ยวนะครับ โหมด strobe 1 2 3 ไม่ได้นะครับ strobe ไม่ได้ แต่ว่ามันจะใช้โหมดต่ำกลางสูงได้นะครับ ใช้งานได้ปกติ ความสว่างสูงสุดของแสงจะน้อยลง เพราะว่า ค่าโวลต์มันต่ำ คราวนี้ผมลองใช้ Panasonic บ้างเป็น Nickel Metal Hydride นะครับ NIMH ขนาดความจุ 2,050 มิลลิแอมป์อ 1.2 โวลต์นะครับ ใช้ได้ไหม ถ้า alkaline 1.5 ได้ แล้วลิเธียมไอออน 3.6 3.7 ใช้ได้ ผมว่า nickel metal hydride ก็น่าจะใช้ได้นะครับ เปิดติดเหมือนกันนะครับ แต่แสงสุดจะไม่แรงมากนะ มันก็จะมีอยู่ 2 ระดับอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าแรงดันมันไม่ถึง แต่ใช้งานได้ปลอดภัยใช้ได้แน่ๆ เพียงแต่ระบบแสงเนี่ยจะไปไม่สุดเท่านั้นเองนะครับ นี่คือ olight diffuse นะครับ สีแดง ราคาช่วงโปรราคาเต็มรายละเอียดสเปคลิงก์อะไรไปดูใต้คลิปได้เลยนะครับ compact ดีคราวนี้เราลองดูว่าถ้าเกิดจะร้อยเจ้าเชือกนี้เข้าไปใน รูนี้ทำยังไงนะครับ ก็ จับแบบนี้นะครับ แล้วก็แหย่ลงไปในรู บางทีถ้ารู้สึกว่ามันไม่ถนัดก็หาอะไรแหลมๆแหย่เข้าไปก็ได้นะครับ พวกเข็มหมุดหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ นี่เป็นท้ายคลิปแล้วนะ อาจจะ ยืดเยื้อนิดนึงนะร้อยแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำ hitch cowl ก็คือสอด ด้านที่เป็นปลายสายนะครับ ด้านนี้เข้าไป แค่นี้เองนะครับ ก็พกพาสะดวกแล้วนะครับ เป็นไฟฉายขนาดเล็กที่ หน้าตาดูคล้ายๆลิปสติกนะครับ คล้ายเนาะ คล้ายไหม นะครับ เล็กๆดีนะ ถ้าใครชอบก็ลองเข้าไปในลิงก์ไปซื้อกันดูนะครับ แสง แรงอยู่นะครับ แรงกว่า i5R อีก เพราะ i5R แรงสุดมันแค่ 350 ลูเมนเอง อันนี้ 700 เลย แล้วเป็นสวิตช์ข้างมีไฟบอก ถือสะดวกด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้านะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม แล้วเจอกันครับผม HEBI RAIDEN out.